ต่อไปเรื่องหนี้ครัวเรือน ทางหนี้ครัวเรือนท่านก็บอกว่าแพงมันมีปัญหาหนี้นี่มันก็ต้องไปดูว่าหนี้เกิดจากอะไรแยกแยะประเภทให้ว่าหนี้ที่มีมูลค่าหรือเปล่าหรือหนี้ที่การจะใช้บัตรเครดิตไปใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็นต่างๆนี้ต้องไปแยกให้หมดอะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือหนี้ครัวเรือนที่มันเกิดขึ้นสัดส่วน GDP ในภาพรวมถ้าเราวัดมาจากตัวเลขเศรษฐกิจของไทยนั้นปรับลดลงจาก90%ในช่วงไตรมาส 2ของปี 64เหลือ89.2% ในไตรมาส 1ของปี 65นะเราได้มีมาตรการภาครัฐต่างๆมากมายพยุงเศรษฐกิจให้ความช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยลูกหนี้กลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา2ปีที่ผ่านมา แล้วได้ประกาศว่าปี 65 จะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นการแก้หนี้ภาคครัวเรือนมีมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อยอย่างครอบคลุมทั่วถึงทุกเป้าหมายเพื่อสามารถจะสรุปได้ซึ่งจะสามารถสรุปได้ให้ท่านเห็นนะด้วยวิดีทัศน์นะครับให้ผู้มีเกียรติในสภาได้รับทราบก่อนนะครับ เชิญครับ
ผ่านมา
เชิญครับมี
มีสถานการณ์โควิด
ทัศน์ครับ
-19 ส่งผลให้ประชาชนมีรายได้ลดลง ความสามารถในการชำระหนี้ที่มีอยู่เดิมก็กระทบตามไปด้วย เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 นายกรัฐมนตรีจึงได้แต่งตั้งคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย โดยมีรองนายกรัฐมนตรี นายสุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์เป็นประธาน และนายกรัฐมนตรีได้ประกาศให้ปี 2565 เป็นปีแห่งการแก้หนี้ภาคครัวเรือน โดยให้ความสำคัญใน 3 ประเด็น ได้แก่ 1. เคลียร์หนี้เก่า มีช่องทางปรับโครงสร้างหนี้ 2. มีแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ สามารถดำรงชีพได้ 3. มีที่พึ่งพิง มีช่องทางให้คำปรึกษา ในระยะแรกมุ่งเน้นที่ลูกหนี้กยศ ลูกหนี้ข้าราชการครูและตำรวจ ลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล ลูกหนี้ SME โดยช่วยเหลือลูกหนี้กยศที่ยื่นขอปรับโครงสร้างหนี้ไปแล้วกว่า 260,000 ราย ลูกหนี้กยศที่ร่วมมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้กว่า 19,000 ราย ได้รับการไกล่เกลี่ยหนี้ทั้งหมด และออกแนวทางช่วยเหลือตามลักษณะของลูกหนี้ การแก้ไขหนี้สินข้าราชการครูและตำรวจ โดยครูที่มีหนี้จะมีเงินเดือนเหลืออย่างน้อย 30% หลังหักชำระหนี้ และสามารถกู้เงินสหกรณ์ในอัตราดอกเบี้ยต่ำ มีสถานีแก้หนี้ครูให้คำปรึกษาในทุกเขตพื้นที่ และมีครูลงทะเบียนเพื่อแก้ไขหนี้สินแล้วกว่า 41,000 ราย ตำรวจกว่า 4,000 นาย ได้รับการรวมหนี้จากแหล่งต่างๆ มาไว้ที่สหกรณ์ออมทรัพย์ตำรวจเพียงแห่งเดียว ในอัตราดอกเบี้ยต่ำเพียง 2% ลูกหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อส่วนบุคคล มีลูกหนี้กว่า 83,000 บัญชีได้รับความช่วยเหลือ แก้หนี้เสียผ่านคลินิกแก้หนี้ ได้รับการขยายเวลาชำระหนี้คืนและลดอัตราดอกเบี้ย มีโครงการหมอหนี้เพื่อประชาชนเป็นที่ปรึกษา มีลูกหนี้กว่า 269,000 ราย ใช้บริการทางด่วนแก้หนี้ ปรับปรุงอัตราค่าธรรมเนียมการทวงถามหนี้เพื่อให้ลูกหนี้ไม่ถูกเรียกเก็บตามอำเภอใจ และมีสายด่วน 1599 ช่วยเหลือลูกหนี้ทั้งในและนอกระบบ กลุ่ม SME ช่วยค้ำประกันลูกหนี้ที่ได้รับซอฟท์โลน ซึ่งใกล้ครบกำหนดชำระหนี้ในวงเงินกว่า 90,000 ล้านบาท ให้โอนทรัพย์สินเพื่อพักการชำระหนี้ ผ่านโครงการพักทรัพย์ พักหนี้ มูลค่าทรัพย์กว่า 49,000 ล้านบาท และเพิ่มแหล่งเงินทุนให้แก่ SME ผ่านโครงการ SME มีที่มีเงิน รวมทั้งได้เร่งจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินประชาชนทั่วทุกภาคของประเทศ โดยสามารถไกล่เกลี่ยได้ทั้งหนี้กยศหนี้บัตรเครดิตหนี้สินเชื่อส่วนบุคคล และหนี้เช่าซื้อรถสำเร็จไปแล้วกว่า 34,000 ราย นอกจากนี้รัฐบาลยังได้เร่งขับเคลื่อนการปรับปรุงกฎหมายและการออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้เพิ่มเติม อาทิ ปรับปรุงพระราชบัญญัติกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา เพื่อช่วยเหลือทั้งลูกหนี้เก่าและลูกหนี้ใหม่ ปรับปรุงพระราชบัญญัติล้มละลาย ยกเลิกพระราชบัญญัติความผิดอันเกิดจากการใช้เช็ค ปรับปรุงประกาศคณะกรรมการว่าด้วยสัญญาเพื่อให้ธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์และรถจักรยานยนต์ไม่ยึดรถลูกหนี้อย่างไม่เป็นธรรม กำหนดหน่วยงานกำกับดูแลธุรกิจเช่าซื้อรถยนต์อย่างเป็นระบบ ออกคำแนะนำการให้เงินกู้อย่างเป็นธรรม และตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางธุรกิจและการเงินเพื่อไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การดำเนินงานทั้งหมดนี้ย้ำถึงเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่มุ่งมั่นให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี มีความมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน
กราบขอบพระคุณนะครับผมขออนุญาตรบกวนเวลาเพราะว่าผมต้องตอบหลายเรื่องด้วยกันขออนุญาตตอบว่าทีเดียวนะฮะในเรื่องที่สามารถตอบได้ในวันนี้นะครับ จากภาพตามวีทัศน์ที่ชี้แจงมานั้นเป็นการเริ่มต้นของเรานะครับได้รับความร่วมมือก็ขอฝากบรรดาสสต่างๆในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดช่วยกรุณาไปบอกที่คนที่มีปัญหาพวกนี้เข้าไปศูนย์ไก่เกลี่ยหนี้พวกนี้ซิมันมีช่องทางไหนที่คือการเข้าถึงช่องทางการบริการของภาครัฐนะครับก็ฝากด้วยแล้วกัน นะครับก็ขอร้องก็ได้นะฮะ ถ้าในส่วนของการแก้ไขพรบกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาฉบับที่พศนั้นผมถือว่าเป็นกฎหมายที่สำคัญนะครับที่รัฐบาลเสนอขึ้นไปนอกจากจะเป็นการปฏิรูปโครงสร้างสินเชื่อผู้ช่วยเหลือผู้กู้ที่เดือดร้อนแล้วยังเป็นกฎหมายที่จะสร้างความเป็นธรรมให้แก่ผู้กู้และผู้ค้ำประกันมากขึ้นด้วยประเด็นสำคัญก็คือการปรับลดเพดานอัตราดอกเบี้ยตามสัญญาและอัตราดอกเบี้ยผิดนัดให้มีความเหมาะสมนะครับจากเดิมที่ทำกันไว้ก็มีปัญหาพอสมควรนะครับจากความเดือดร้อน ก็ต้องแก้ปัญหาให้เขานั่นแหละนะ การปรับปรุงงวดการจ่ายชำระหนี้ให้ถี่ขึ้นจากงวดปีเป็นงวดเดือนก็ได้นะครับแล้วขยายระยะเวลาผ่อนชำระหนี้ให้ยาวขึ้นจาก15ปีเป็น30ปีก็จะส่งผลให้ค่างวดที่เคยจ่ายหลักละ1,000 บาทลดลงเหลือหลักละ100 บาทนะครับก็น่าจะดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง แล้วก็การกำหนดให้เมื่อผู้กู้จ่ายชำระหนี้เข้ามาให้นำไปตัดเงินต้นเป็นอันดับแรกสุดเพื่อจะแก้ไขปัญหาการจ่ายแต่ดอกเบี้ย การยกเลิกให้ไม่ต้องมีผู้ค้ำประกันก็ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของเจ้าหนี้ที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็เป็นธรรมนะครับในวันนี้ผู้กู้มีศักยภาพที่จะชำระเงินกู้เองโดยไม่จำเป็นต้องมีผู้ค้ำประกันอย่างไรก็ตามพรบฉบับนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของสภานะครับก็ขอให้ช่วยกันเร่งรัดด้วยนะครับให้แล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อประโยชน์ของลูกหนี้กยศนะครับ ในส่วนการแก้ไขหนี้ที่เกี่ยวกับกระทรวงการคลังและธนาคารประเทศไทยอันนี้เดี๋ยวผมจะให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังชี้แจงต่อไปนะครับ